ใหม่ๆแกก็เป็นมาเป็นเข้า เข้าหน้าเข้าว่าขาวมันจะมี กระต๊อบมุงหญ้าอยู่ตรงนี้ข้างพระศรีวลี ตอนยังไม่มีศาลาแกก็นอนอยู่นี่แหละ แกก็ภาวนาดีนะครูบาสิทธิ์ แกภาวนาดี เวลาแกพูดแกอะไรแกจะพูดช้าๆนะเออทำเคลื่อนไหวช้าๆรู้สึกตัวแบบเอื่อยรู้สังเกตคนเอื่อยแกจะพูดเหนื่อยๆช้าๆแล้วก็ทำตัวเอื่อยๆนะช่วงนั้น อืม <laughs> เวลาแกภาวนาเนี่ยแกจะนั่งสมาธิ เห็นนู่นเห็นนี่นะครูบาสิทธิ์ เห็นเทวดามั่ง นั่งไปนั่งมาสักพักมีเสียงสั่งเสียงบอกให้ทำแล้วทีนี้ ไปอยู่ในกุฏิทีนี้ไม่ออกมา เสียงมันสั่งบอกให้ถอดผ้าทีนี้ ถอดผ้าถอดอังสะแล้วว่าก็ ถอดสบงแกก็บอกนะก็ถามว่าถอดจริงไหมเนี่ยว่าถอดจริงๆแต่ว่าถอดในกุฏิแกบอก <laughs> เออดีนะไม่มาถอดข้างนอก <laughs> เออ <laughs> เขาสั่งไปสั่งมาทีนี้เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มจะเพี้ยนแล้ว เริ่มจะเก็บสะสมของ อืมอะไรที่เกี่ยวกับของหลวงตาเนี่ยแกจะเก็บหมดเลยครูบาสิทธิ์ พวกรองเท้าสบู่ยาสีฟันอะไรพวกนี้ อ่าของใช้ส่วนตัวหลวงตาแกแกจะเก็บไว้หมดนะ เก็บแล้วเก็บจนแบบหลวงตาต้องถามหา บางทีต้อง จีวรต้องสลับกันน่ะ หลงกัน ก็มี <laughs> อยู่หลงกันกับครูบาสิทธิ์ก็มีบางที เออ <laughs> ยิ่งรองเท้าหลวงตาแต่ก่อนรองเท้า รองเท้าหลวงตาใส่รองเท้าแตะมันจะเป็นรองเท้าแตะสีแดงเนาะแกก็ขอครูบาสิทธิ์อ่ะ ขอแกก็ไม่เอาไปใส่หรอกแกไป แขวนเอว แขวนเอวตัวเอง เอาจริงๆแกไม่ใส่ขอในขอ อืม ไอ้น้ำยาล้างจานนี่แกจะกรอก กรอกใส่ขวดน้ำแบบเนี้ยประมาณสิบกว่าขวดแล้วแกก็ไปเรียงไว้ที่กุฏิแก อืม ถังใหญ่ๆนะแกจะกรอกกรอกใส่เต็มๆแล้วก็แกจะไปเก็บซ่อนไว้ที่กุฏิแก แกจะเก็บหมดอืมพวกเข็มพวกด้ายพวกนี้ บอกเป็นอันตรายเป็นอาวุธอืม เคยเคยพูดแล้วล่ะครั้งหนึ่งที่ว่าครูบาไปนอนที่กุฏเต่าอ่ะ แกไปตาม อุตส่าห์หลบแกนะ รองเท้าเราก็ซ่อนแล้ว ไฟเราก็ไม่เปิดแล้ว แกยังเตือนตามไม่ถูกอีก มันก็แปลกเหมือนกันเราก็อ่าว่าไม่บอกใคร สงสัยแกเดินหาทุกกุฏิแล้วแหละคงไม่เจอเลย คงเหลือแต่กุฏเต่ากุฏเดียวแกว่า <laughs> ห้าทุ่มมาคิดดูเดินไปตามเรา เออเสียงหมาก็เห่าทีนี้เพราะว่าหมาไปอยู่กับครูบาเยอะไงเป็นสิบตัวแล้วก็โอ้หมาเห่าอะไรเนาะ เออ แล้วก็เริ่มมีแสงวูบวาบวูบวาบใกล้เข้ามาใกล้มาไหมนั่นแหละแกเอาลำโพงบลูทูธอะไปด้วยแต่ไม่เปิดเสียงนะแต่ว่าเปิดไฟมันจะสว่างอยู่ไงแต่เสียงแกไม่เปิดมันก็วูบวาบวูบวาบ <laughs> มันก็เหมือนพวกผีกระสือผีโพงเลย <laughs> เราก็เอาแล้วเด่นกูแล้ววะ เราก็นอนอยู่มืดๆเนาะไม่มีไฟหมาก็เริ่มเห่าเราก็ได้ยินเสียงมาแล้วเสียงเสียงมันคนเดินแล้วแหละ แล้วก็ใครอ่ะใครว่า ผมครับครูบาสิทธิ์อ๋อเออ ว่าอย่างหลังว่า มาหาครูบาเนี่ยแล้วแกบอกว่าเออ ไม่ แกมาตามเราให้กลับไปนอนที่กุฏิ กลัวเราวิปลาสว่างั้น ครูบาสิทธิ์ เอาจริงๆแกพูดจริงๆแล้วแกไม่ยอมกลับเลยนะเที่ยงคืนเราก็ไม่ยอมกลับเราก็ทำไงวะเราก็ต้องเดินตามกลับมากลับมานอนที่กุฏิ หลวงตา กลัวเราเป็นบ้าแกบอกโอ้ <laughs> เราเราก็ว่าอุตส่าห์หลบแล้วไม่เจอเราอีก แล้วก็มีอีกวันหนึ่ง ประมาณตีหนึ่งมั้ง แกก็ไล่เรียกพระทั้งวัดเลยนะตอนนั้นพระอยู่ประมาณเจ็ดแปดรูปมาแหละปีนั้น แกก็ไล่เคาะทุกกุฏิเลย เรียกให้ไปรวมตัวที่ศาลาหลังเขียวนะ คือพระทั้งวัดไปหมดนะยกเว้นหลวงตา แกไม่กล้าไปเรียกหลวงตาแกหลวงตาด่ากลัวหลวงตาด่าไง แต่พระก็ไปหมดนะ ก็ไปนั่งล้อมประชุมแกแหละ เออที่ว่ากามแกขึ้นเนี่ย เออเคยได้ยินไหมนั่นแหละ อืมแกกลัว อืม แกกลัวกลัวกลัวความรู้สึกตัวเองนั่นแหละ อืมกามแกขึ้นไงให้ไปนั่งเฝ้า พระทางวัดอะไปนั่งเฝ้าแกตีหนึ่งจนสว่างอะคิดดูดิ ขนาดไปถามพ่อใหญ่ดอนก็พ่อชีเจนก็ได้พ่อใหญ่ดอนก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น เออนั่นแหละ ประมาณเจ็ดแปดรูปอะไปนั่งเฝ้าแก อืม เพราะแกเริ่มเริ่มวิปลาสแล้ว เออไม่มาแต่หลวงตาคนเดียวเนาะ นอกนั้นมาหมดวัดเลย <laughs> ครูบาสิทธิ์ เออ ก็จับสึกไปสองครั้งนะครูบาสิทธิ์เนี่ย ให้สึกไปสองครั้ง ครั้งที่สามแกก็ไปบวชที่บ้าน ก็กลับมาเนี่ยแหละ ก็เป็นปกติ